สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ วันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวช่วงนี้พี่น้อง ลงคลิปก็ค่อนข้างยากๆพี่น้องเอ้ย สาวเมืองชลกำลังสิ ตำหมักยอ กินเนาะพี่น้อง
ตำส้ม
กำลังมาแต่แก้พื้นช่วงนี้ก็ อากาศหนาวแด่กับไม่ได้เวลาแด่ถ่ายคลิปก็ได้ ร้านออกมาแหละไม่ค่อยได้มีเวลาพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง ยอกำลังสิตำหมักยอกินตอนเที่ยง กำลังมาแต่แก้พื้นบ่าวผู้ไทยก็ได้ กับสาวเมืองชล ตอนนี้สาวเมืองชลกำลังยำ ยำหมักยออยู่ มื้อนี้ก็ ข้าวๆก็ คือซีแมนนั่นตำหมักยอแล้วก็ปิ้งปลาแดกพี่น้องเอ้ย
แกงนูพี่น้อง
แล้วก็แกงหนู บ่าวผู้ไทยก็ ไม่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบางเช้านี้ไปยามกลับก็ได้สี่โตพี่น้องเอ้ย ได้หนูสี่โตไปยามกลับบางเช้านี้ ก็ได้แกงหนูนั่นแหละ กินข้าวก็อาจสิกินยากอยู่เทงนี่สิสิได้ไปถ่ายบ่อนอื่นตามเดิมนี่กัน
มาเลย
นี่สาวเมืองชลกับบ่าวผู้ไทยกำลังมาเอามากระทินพี่น้อง มาเกาะมากระทิน ไปกินกับตำมังยอพี่น้องเอ้ย สาวเมืองชลก็ได้มากระทินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เป็นโจมพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เป็นโจมไป วันนี้ไปกินตำมากอันนั้นนำกันได้อพี่น้องเด้อไปเด้อ
เย็น
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อลงมือได้วันนี้ได้ ปิ้ง
เอาให้บีบดู
ปิ้งปลาแดก
เจ็บแสบมือ
บีบรส
มันต้องให้มาข้ามสุก อืม นู่นเก็บเลยค่ะ บีบมะนาวใส่พี่น้องเอ้ยมันทำผสม
ส้มไป ท้อง
เจลนี่ล่ะอยู่ก็เด็ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเดี๋ยวล้างไว้นะมันไม่เชื่อ
นี่พี่น้อง อันนี้แหละแกงหนูของเช้านี้
บวงก็มาในบวง
กินกับซ้ำทหารเนาะ
ผมจะพึ่ง อ่ะ
นี่มากระถินเนี่ยเอ้ย มันก็เด่นจบนึงพี่น้อง
เอามาให้มีดอก
อืม
ยังอยู่คนหนึ่ง
ค่อย มาแก่
เอาความมองเลย ไม่ไม่ไม่
ตอกแข็ง ลมแห้งๆพี่น้องไหม
หมวกอะไรอีกแล้ว
มันน้ำเพชร
ลงมือเพชร
เพชรแซ่บ
มันก็ มันก็หนาวใหม่เลย
เฮ้ย
ใส่น้ำตาลนี่แต่ว่าครับ
วันพอ มาสองแล้ว อืมยืดยืด เรื่องนี้มาบอก
มาเมื่อปะ
มีแม่นะ เจนน้อยมีแม่
บักอัน
เอาแม่มัน เริ่มเลยแม่เอ้า
อ้าวไอเดียมเลย
จุ้งที่เยี่ยมแล้ว
มักกันนะ ลูกประกา คุยลุง คุย
หนาวจะสองมื้อนะสองมื้อสามมื้อเลยนะหนาว
เออคุยรักก็ได้บ่เห็น ไล่มือเลย
เห็ดเอือก
ไปงาน
ไม่ใช่
เป็นเอือก
เออมันพอ
แล้วเขากับมือ จังฮะ
ถ่ายคลิปกันละแบงลานพี่น้องเอ้ย
ฮะ ได้กับพัว ในบ้านนอน
เอาพวกมาเรียนงาน เกด อีเกด
ใช่ไหม
ต้องออกอะไรอยู่
โอ้ยจะเอออุ่น เล่นทำเจ๊เออเลยเออ
เป็นทำ
อืม
ผมว่าไม่ทำไปใส่
ใส่ทรงข้าสั่น
เป็นวัดพี่น้อง
สีดำยาก
วันนะหันละ มันต้องเอาไป
ไอ้เพื่อนของเรามันนาวเลยมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอีไป
ช่วงมือนี่มัด
อืม
ทำให้มัน
เป็นกันใจนะ
เป็นยัง
ตีลูกกับบริษัท
อ้าว
โอ้ย
ไปได้ทางหลังนะ
มันเดี๋ยวไม่ติดเลยนะ
ตีน้ำนี่ก็ใช้ตอนนี้อ่ะนี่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 นะ
หนาวอย่าลงเล่นกันนะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ใส่กระทุ่งตีนจะได้นี่เอานี่ เจ้ามันจะใช้ของเขาง่ายๆในตีนบักหนา
ช่างมันก่อนกับบอกว่าได้จะไปรีวิวนั่นแหละ
นี่นะ
โอ้ย
ว่าเขาเจ้าของจนยากเป็นได้แหละ
พอสีได้มาอีกไหนกันนะ
อืม
พัด
นั่นเขากระท่ายอ่ะ
มาใช้เสือตัวนี้ลูก
นั่นเขากระท่าย
มันหน้าตัวนี้มาอีกมามา
ไม่ได้ไปใกล้โดด
ไปใส่สอดก็ไม่ต้องละลงเขาใส่ไม่สอดไว้
อืมสิบตัว
ลมไม่กู้
นี่สิบตัว
ไว้นั่นคือเขาใส่
อุ้ยค่ะ
ที่สองที่สิบ
เลือดมืดแล้ว
แล้วนี่
มันขาดเลย
มันนี่มันจะผู้ใหญ่เลยนะเฮีย
ลงเขาใส่
มันจะมันจะผู้ที่พาได้
นี่ฮะ
ว่าเงินทั้งหมดเลย
เออ
ซื้อยังไง
มันอะไรละ
ซื้อใช้แม่จนหมดเลยนะ
มาตื่นกันเลยบอก
ก็ผู้ชื่อ
เงินแสน
เจอ
อันนี้
หนึ่ง
ของใช้
ตีอันตีอัน
เงินแสนหนึ่งก็เลือกสิ
ฮะ
โอ้ย
ก็ซื้อเครื่องใส่นี่
เงินแสนหนึ่งเลือกสิ
ซื้อผู้สั่ง
มันจะไหนแพง
มันขายเป็ดอีก
ฮะ
ซื้อเครื่องสำอางเข้าไปแน่
นี่พี่ซอยเจ้ามาดูทางไฟเป็ดเดี๋ยวจะมาลงไหม ตะปูกระทอดเอาตัวเก่าแท่นบ่ได้บ่
ตีพ่อบ่ตีจะเถิงแน่ สบายนะเฮ้ย
บ่ได้เห็นหน้ากันดนเนาะ
สมัครจะบอกว่า
ตัวเก่าทำมาย่างบ่ตะปูค่ะ
กินข้าวกันพี่น้อง
บ่นะ
กระล่องกระแลง ไม่ได้ดีนี่ นี่ก็ห้าทอดแล้วกันได้เลย
ทอนนะตีตีเขาไปกับคดตีเขาไปกับคด
ไม่ดูไม่ไม่แด้ไม่ดูไม่แด้นั่นนะไป
ไม่ดูนะจะใช้ได้ยังมาหาโอ้
มิ่ง
เอา
ไม่เศร้าแต่ว่าจะเศร้าไม่วิสิโอ้ย
ไปเสือไม่กู้ให้อาบน้ำแล้วมันหนาวเกิน
ก็บอกปาดอะไรนี่
ก็ให้อาบดอก
เธอแจ้งว่าจะเศร้าไม่วิสวยบอกปาดว่าผลสำเร็จ
มา
เมียนเฮ็ดจังบ่ปาด
ไปเห็นมงกบ
ไปสอบ
ฮะ มงกบอันใหม่ดูในตารางไปแล้วมาให้มาให้ก็ซะแล้ว
เอออย่าผ่าอย่าผ่าเสือเสือ
เออเห็นวงประตูใหญ่
ไม่มีไพ่เห็นได้แม่
ฮะ
เปลี่ยนเอาใหม่
เดี๋ยว
ไม่ดู
สอง สองตัวในเฮือนตารางกันเด้ เอาใหม่แล้วเปลี่ยนเอาหก อันนั้นของบ่เผ็ดใช้ไปเรียนรถไทย เปลี่ยนไปดูไว้
อย่า
น้าแม่นชกกระแต
เบิ้งอย่าผ่าอย่าผ่าเอาแค่เอาก่อนแม่เอาแค่ เพราะมันเปียกขึ้นได้เห็นนุ่งนอนเพราะว่าเอาไป มือถือหนาถือหนามันก็เปียกเสือก็จะบริโภค อย่าผ่า
โอ้ยมาเย็นจิวๆเดี๋ยวสาสติ๊กก่อน
เฮาจนชกแต่
กินข้าวแล้วเนี่ยกลับไปอาบน้ำ
ต่างอ้อม เจ้า เจ้าฮะ
อ้าวแล้ว
ทาสติ๊กก่อนเด้อ
อ่ะสมมือมันใช้อีกมานี่แต่ที่ไม่สมมือสมตีกูนี่แหละ
เออ สติ๊กกับไซด์เลย
มึงจะไปไก่ได้ลูกบอลใหม่นะเบิ่งสิหัว
อย่า จะได้โอ้ย
นี่แม่นักแป้งทะเลทะเล
จะได้แม่งอจะได้หากยามันนะมันพอ
ญาติใหม่นะอาหารได้หรอ
มา มาเนี่ยสิตกกันได้บริเกาะลูกนะ มาเลย
นั่นเบิดนั่นเบิด
เด็ดเถอะเด้อ ไม่เอาปลาแล้วมือ
ซักซักซัก เออสีซัก
ไปพ่อไปเอาเบียร์พริกไว้ แม่สิเมื่ออะไรได้ มึงบอกเมื่อนอนพี่เดี๋ยววะ
เอาไปถ่ายอิ่มแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะจับมันสด กินน้ำก่อนบัดนี้
เมื่อเปล่า ฮะ เมื่อเลยนอน เมื่อเปล่า แม่สิเมื่ออะไร เมื่อแม่กูสิไปคนเดียวกู เมื่อไปเอาเบียร์ไปเที่ยวก่อน แม่สิเมื่อไหร่แล้วนอนพี่เดี๋ยววะ ว่าจะโดนมานอนแล้วว่าบ่ได้ผู้ค้าขนาดละ
ไปตามทางแต่ไม่คิดว่าได้ ทางรถไฟ
มึงสิเมื่อหรือบ่เมื่อใส่ใจรถนะ มึงดูมึงนะ หนาวแต่แท้
โอ้ย
แล้วนอนอยู่หนาวมึงดูมึงหนาวแต่แท้
ลงเขา
ญาติญาติกับญาติผมก็พออยู่
เออ
บ่เมื่อ นอนกับแม่จะไปกอดแม่ก็มาไปแล้วมากอดมากายเจ้านี่แหละ
โอ้ยกูจะเจ็บแอวสิ
เล่นหอยเนี่ยเอ้า หอยหมด
เอาบ่ปากขอ
โอ้ยอีแม่ยังบ่ได้กินเอาเมือกอะ
หอยแต่ละเออแต่ละ
เมื่อนี่ดู
นั่งเฮือน
เมื่อมันบ่เมื่อมันบ่เมื่อ
แห้งสิ
นี่แน่เอาผ้าห่มมาตุ้มกันพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งเลยพี่น้อง จะนั่นอย่างนั้น มาขาม ขามมันเยอะนะ
มันราคาไปติด
มานะ
จกอันนี้ก็
ยกอันนั้น
พอดีมันแรง ข้าวต้ม ข้าวต้มกินมากเลย
มัดครบหนึ่ง
เอาเก็บเอาฟาดลงแม่นะฟาด
เอามาเอามาเอา
แล้วไม่เอา
แต่ว่าเอา
ปากกระแตบแล้วก็ยังอยู่
มากินผมเอากินหมด
ปลากระแตบริครัว
น่ะ
ปลาสี่มาบริครัว กูหนาวกู
ไปเลย
เริ่มถูก
มา
ถูกยา
เราจะมีแล้วเรามีใบยาอะไร
นี่เบียร์ย่า
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กดติดตาม
แล้วก็ติดตามพร้อมพี่น้อง
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเมืองชนกับบ่าวผู้ไทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพอกันใหม่ สำหรับวันนี้บ่าวผู้ไทขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยหนาวก็หนาวไปอาบน้ำก่อนบัดนี้
บาย
บ๊ายบาย